จ้า ป้าพามาพ้อกับน้ำพริกบักขามอ่อนเนาะจ้ะ เฮาโขลกหอมโขลกกระเทียมให้ละเอียด ตามด้วยบักขามอ่อนที่เฮาล้างเอาไว้ โขลกรวมกันให้ละเอียด เติมกะปิ เติมหมูสับลงไป โขลกรวมกันให้เข้ากัน หลังจากนั้นตั้งกระทะเติมน้ำมันพอร้อน เอาหมูกับบักขามที่เฮาโขลกรวมกันเอาไว้ ลงไปผัด เติมน้ำเปล่านิดหนึ่งค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผัดรวมกันค่ะ แล้วก็ผัดรวมกัน พอได้ที่ ซิมค่ะ ว่าถูกใจบ่ เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ ค่ะ ถ้าถูกใจได้ที่แล้ว ปิดไฟค่ะ ตักใส่ถ้วยกินกับผักสดค่ะ อร่อยค่ะ